ขอให้ทุกคนดันคลิปนี้ให้สุดความสามารถของตัวเองให้เต็มที่ครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ไอ้พวกนี้เป็นผู้ต้องหาครับ ทำเป็นขบวนการ ทั้งครอบครัวเลยครับผม ไอ้ภาคภูมิเนี่ย มันเอาเงินเว็บพนันไปเปิดร้านคาเฟ่โดยที่เอาชื่อลูกสาว กับลูกชายกับเมียเข้ามา และตัวเองตัวที่สี่ไอ้แมงดาครับ ร้านกาแฟมันไปเปิดสองที่เป็นร้านหรูเลยนะครับ เป็นร้านที่แบบเข้าไปแล้วต้องอึ้งนะครับ เพราะว่าแต่งอลังการครับ เปิดอยู่ที่ขอนแก่นครับ ผมขอให้ทุกคนดันให้ถึงความสามารถข้อมูลล้วนๆครับ อันเนี้ยรายได้ของมันปี สองพันยี่สิบสี่ จากร้านคาเฟ่อีกอันหนึ่งที่เอาเงินเว็บพนันมาเปิดร้านคาเฟ่ตัวเองรับเงินพนันจากมินนี่จากเด็กที่อายุน้อยกว่าลูกสาวมันอีก ไอ้แมงดานี่ และโยนขี้ให้กับบิ๊กโจ๊ก ลูกสาวมันถือหุ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนแม่กับลูกชาย สิบเปอร์เซ็นต์ กับ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่แม่มันเปิดบริษัทหลายที่ครับ มีการฟอกเงินไม่ต่ำกว่าหลักร้อยล้านครับ แต่ตำรวจทำไมไม่ไปตรวจสอบไอ้พวกนี้ หน่วยงานทำอะไรอยู่ จ้องจะเล่นงานบิ๊กโจ๊ก แต่เอาพวกนี้ปิดไม่ทำอะไร เนี่ยสไลด์เนี่ยดูสิครับ ผู้ต้องหาที่ สิบสี่ เนี่ยไอ้พัสวดี ไอ้มินนี่ ภาคภูมิกับเมียของไอ้ภาคภูมิเมียหลวงเนี่ย แล้วรายชื่อเนี้ยมันมีเกือบ หกสิบ กว่าคน มีลูกน้องบิ๊กโจ๊ก และที่ไม่ได้เป็นลูกน้องบิ๊กโจ๊กก็มี แต่ไม่มีชื่อบิ๊กโจ๊กในการรับเงินเว็บพนันจากมินนี่ครับ แล้วจะหาว่าบิ๊กโจ๊กผิดได้ไง ไอ้ตำรวจบอกว่าเราเป็นคนที่ทำตรงไปตรงมา ตรงไปตรงมาพ่อมึงสิ ไอ้เต่า เดี๋ยวกูเปิดเรื่องมึงทีหลัง เอาอันนี้ก่อน ดูนี่นะครับ เมียมันจดทะเบียนบริษัท และบริษัทนอกประเทศด้วยครับ ทำไมไม่ตรวจสอบ พอกูลงคลิปไปเมื่อวาน ไม่ถึงชั่วโมงหนึ่ง ไอ้ฮาปิดโซเชียลมีเดียส่วนตัวหนี โอ้โห ไม่แน่จริงนี่ว่า ถ้าข้อมูลกูผิด ข้อมูลกูไม่จริง จะปิดหนีทำไมอ่ะ แต่ส่วนเพจร้านกับ ไอ จี ร้านยังไม่ปิดครับ ยังฟอกเงินกันอยู่ ยังหลอกให้ประชาชนเนี่ยต้องเข้ามาแดกในร้านมันที่เงินสกปรกสีเทา ขอให้ปปงต้องไปตรวจสอบตรงนี้นะ ไอ้ร้านเนี่ยที่มันเปิดอยู่เนี่ยสองที่เนี่ย นี่ลูกสาวมันอายุมากกว่าไอ้มินนี่อีกด้วยซ้ำมึงไปเอากับไอ้มินนี่ลงได้ไงอ่ะ มึงไม่นึกภาพลูกตัวเองเหรอฮะหนำซ้ำไอ้แมงดาตัวเนี้ยเอาเงินมาจากคนที่เด็กกว่า อายุเท่าลูกสาวมันน่ะมาเปิดร้าน เงินสกปรก เว็บพนัน ลูกสาวมันก็หน้าไม่อาย ไม่ตั้งคำถามกับพ่อว่าพ่อทำแบบนี้ทำไม ไอ้ขายชาติ ดูการไปเที่ยวแต่ละประเทศครับ ตำรวจเงินเดือนแค่สามหมื่นสี่หมื่นเอาเงินมาไหน เอาเงินมาจากไหนที่ไปเที่ยวได้เยอะขนาดนี้ แต่ละประเทศที่มึงไปเที่ยวเนี่ย มึงต้องลาพัก ลาพักร้อน และมึงต้องขอให้ผู้บังคับบัญชาผบตรโดยตรงอนุญาต แต่มึงไปเที่ยวพาครอบครัวไป ส่งให้ลูกไปเรียนอยู่ที่ต่างประเทศ คนแบบนี้ต้องเรียกว่าไอ้พวกขายชาติ ที่ไม่ซื่อสัตย์กับประเทศบ้านเมืองของตัวเองที่เกิด เพราะฉะนั้นกูขอให้ไอ้แมงดาเนี่ยไม่มีที่ยืน ช่วยกันดันให้เต็มที่ ไอ้ผู้ต้องหาไอ้สองตัวเนี่ยผัวเมียเนี่ยต้องรับกรรมนะครับ ขอบคุณมาก